สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ณวัฒน์เตรียมหาประเทศอยู่ใหม่หากลุงตู่อยู่ต่ออีก ห้า ปี จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชมศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชและมีการกล่าวว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาและต้องแก้ไขทั้งหมดผมคิดว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าหลายอย่างต้องดีขึ้นจากโครงการที่ทำใหม่ทั้งหมดจนถูกโซเชียลมีเดียตีความว่านายกรัฐมนตรีกำลังขอเวลาอีก ห้า ปี ล่าสุดวันที่ สิบสาม ตุลาคม ทางด้านของณวัฒน์อิสระไกรศีลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าเอาเลยอีก ห้า ปีอยากทำอะไรทำจะพลิกโฉมประเทศไทยผ่านมา เจ็ด ปียังกู้จนพังมอบความทุกข์ความจนให้ชาวไทยได้ขนาดนี้อยู่ต่ออีก ห้า ปีใครอยากอยู่ก็อยู่กันตามสบายครับเตรียมหาประเทศอยู่ใหม่ดีกว่าครับขี้เกียจรับผิดชอบเงินกู้และเสียเวลาเสียโอกาสในชีวิตทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ส่งต่อโพสต์ดังกล่าวกันมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ